สวัสดีครับ ผมนายพีรชา สัยเกตุ รหัสนิสิต 6030302566 ครับ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลและการออกแบบครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับวิชา Mechanical Vibration ข้อ 4.16 นะครับ ระบบมวลสปริงมีฐานยึดเคลื่อนที่โดยมีความเร่งของฐานยึดดังรูปข้อ 4.16 จงหาผลตอบสนองสัมพันธ์ Z ในสภาวะคงตัวโดยใช้ปริพันธ์สังวัฒนาการนะครับ ก็วิธีทำนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ จากรูปข้อ 4.16 นะครับ เป็นระบบมวลสปริงฐานยึดเคลื่อนที่นะครับ เราก็จะมาใช้สูตร z เท่ากับ zp นะครับ เท่ากับลบ m อินทิเกรตที่ t ถึง 0 นะครับ y คูณกับ c นะครับ คูณกับ r แล้วก็คูณกับวงเล็บ t ลบ c นะครับ ที่ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่ t อยู่ระหว่าง 0 ถึง t 1 นะครับ จะได้ว่า z จาก z เท่ากับ zp นะครับ จะเท่ากับลบ m ครับ อินทิเกรต t 0 a 0 นะครับ คูณกับ sin โอเมก้า n คูณกับวงเล็บ t ลบกับ c นะครับ หารด้วย m โอเมก้า n ครับ ก็จะได้เป็นลบ a 0ส่วนด้วย m ลบขอโทษขออภัยนะครับ ลบ a 0ส่วนด้วยโอเมก้า n กำลังสองครับ คูณกับ cos โอเมก้า n คูณกับวงเล็บ t ลบกับ c นะครับ ที่จำกัดเขต t ถึง 0 นะครับ ก็จะได้เป็นลบ a 0ส่วนโอเมก้า n กำลังสองนะครับ คูณกับ 1 ลบ cos โอเมก้า n t นะครับ ก็จะได้เป็น a 0ส่วนด้วยโอเมก้า n กำลังสองนะครับ คูณกับวงเล็บ cos โอเมก้า n t ลบ 1 นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูที่ T นะครับมากกว่า หรือเท่ากับ t 1นะครับ ก็จะได้เป็น z เท่ากับ zp ครับ เท่ากับลบ m integrate t กับ 0 นะครับ a 0คูณกับ sin โอเมก้า n คูณกับวงเล็บ t ลบ c นะครับ t ลบ c ก็แล้วก็จะส่วนด้วย m คูณกับโอเมก้า n นะครับ อันนี้จะเป็น diff c ครับ ก็จะได้เป็นเท่ากับลบ a 0นะครับ ส่วนด้วยโอเมก้า n กำลังสอง cos โอเมก้า n นะครับ คูณกับ t ลบ c นะครับ ที่ t 1กับ 0 นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นเท่ากับลบ a 0ส่วนด้วยโอเมก้า n กำลังสองนะครับ คูณกับวงเล็บครับ cos โอเมก้า n วงเล็บ t ลบ t 1นะครับ ลบกับ cos โอเมก้า n t ครับ ก็จะได้เป็น a 0ส่วนด้วยโอเมก้า n กำลังสองนะครับ คูณกับ cos โอเมก้า n t ครับ ลบกับ cos โอเมก้า n คูณกับ t ลบ t 1นะครับ ก็จะได้เป็นคำตอบดังนี้ครับ ขอบคุณครับ